อุ้มที่สามครับพี่น้องในห้องแล้วครับพี่น้องนะครับก็คือ นาข้าว หอมมะลินะครับพื้นที่สิบไร่พี่น้องนะครับพื้นที่สิบไร่ นะครับอันนี้คืออุ้มที่สามนะครับนี่ห้องเราครับนี่ นะครับอุ้มที่สาม อุ้มที่สาม นี่ครับสีกวดวะเนี่ยอาจจะบกวดครับ อาจจะบกวดเออเทเลยเทเลยครับนี่อุ้มที่สาม นะครับ คูโบต้า ดี ซี เก้า สาม จี นะครับอายุรถ ห้าปีครับพี่น้องครับนี่ นะครับ รอรุ่นพี่น้องนะครับแถวนี้นะครับ แถวนี้พื้นที่ นะครับพื้นที่หาไร่ครับพี่น้องนะครับนี่อันนี้อุ้ม อุ้มที่สามนะครับอุ้มที่สาม แล้วก็ยังเหลืออยู่ครับนี่พี่น้องเหลืออีกอยู่ กันนาพออุ้มนาที่ไปแลนฟังพุ่นได้อีกนะครับ แล้วก็จะเตรียมอุ้ม อันนี้คือนี่ครับอุ้มที่สามนะครับ นาข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับเนี่ย หว่านเมื่อวันที่สิบมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดครับพี่น้องนะครับนี่ นะครับข้าวออกรวงวันที่สิบห้าตุลาคมนะครับวันที่หนึ่ง อ่านะครับวันที่หนึ่งพฤศจิกาทำการรดน้ำออกจาก แปลงนาครับพี่น้องแล้วก็วันที่ มื้อนี้สิบเอ็ด สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดพฤศจิกายนก็ทำการเกี่ยวพี่น้องนะครับนี่ จะเอาไปตากไว้ น่าจะสีอุ้มพี่น้องนะครับตากตากสีอุ้มนะครับหรือ สีตันนะครับส่วนที่เหลือก็ว่าที่เอาไปขายสดพี่น้องขายสดตัวนี้โลสิบเอ็ดบาทนะครับ นี่อุ้มที่สามนะครับมารุ่นเบิ้ง ปีที่แล้วพื้นที่นาแปลงนี้เนี่ยเขาบ่ล่มพี่น้องพื้นที่สิบไร่นะครับ สิบไร่นี่ได้ทั้งหมดแปดอุ้มพี่น้องปีที่แล้วค่อนข้างดีครับ แต่ปีนี้ปัญหาก็คือเขาล่มพี่น้องนี่นะครับล่มแล้วเนี่ย อ่ารวงเขามันก็สิบ่ค่อยเต็มเม็ดบ่ค่อยเต็มครับถึงมันสิชูรวงอยู่แต่ว่าก็ นะครับ ผลผลิตมันก็สิบ่เต็มร้อยพี่น้องนะครับ ก็จำเป็นพี่น้องนี่นะครับจำเป็นนะครับได้เท่าไหร่ก็เอา นะครับได้เท่าไหร่ก็เอา นะครับ นะครับพื้นที่นา สิบไร่พี่น้องนี่อุ้มที่สามพี่น้องนี่อุ้มที่สามนะครับ นะครับนี่ เขาเริ่มนะพี่น้อง นะครับเขาเริ่มเดือนหน่อยนะครับกว่าที่เบาเครื่องลงหน่อยนึงนะครับนี่ มันจะเป็นในระบบเกลียวพี่น้องเกลียวลำเลียงเขา นะครับนี่ อุ้มที่สามพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจะลุยต่ออุ้มที่สี่